สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนใน Get Lost นะคะ Activity Book นะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า 7 นะคะนักเรียน ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ จะเป็นในเรื่องของแบบฝึกหัดนะคะ ในหัวข้อที่ 10 นะคะ Read the story again, circle the correct word and then number นะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ว่าเด็กๆนะคะอยู่ใน den ใช่ไหมคะ อยู่ใน the den นะคะ แล้วก็เกิดพายุนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าให้อ่านเรื่องราวอีกหนึ่งครั้ง แล้วให้วงกลมคำที่ถูกต้องหลังจากนั้นนะคะ นักเรียนมาเรียงลำดับเหตุการณ์ 1 2 3 4 นะคะ ไปดูข้อ A ก่อนค่ะ เราไปดู correct word ก่อนนะคะ Jack and Ruby are surprised happy to help Sophia with the island game นะคะ แจ็คกับรูบี้นะคะ จะเป็น surprise หรือว่า happy ที่จะช่วยโซเฟียในเรื่องของเกมนะคะอีโมคริวเมืองที่หายไปนั่นแหละค่ะ นักเรียนก็ต้องไปดูก่อนว่าใช้คำว่า surprise หรือว่า happy นะคะคำตอบก็คือคำว่า happy นะคะ ตัวนี้นะคะนักเรียน ต่อไปข้อ B boy Ruby want to go back to the house. Ruby ต้องการที่จะกลับเข้าไปในบ้าน because there are storm หรือว่า flood นะคะ นักเรียนก็เลือกวงกลมคำที่ถูกต้อง storm หรือว่า flood คำตอบก็คือคำว่า storm นะคะ ข้อ C cat ค่ะ She want to enter หรือว่า watch a computer game competition นะคะ ต้องการที่จะ enter หรือว่าจะ watch นะคะ ต้องการที่จะเข้าไปในเกมนะคะ หรือว่าจะแค่ดูนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า enter นะคะ ส่วนข้อ D dog เขาให้มาอยู่แล้วนะคะนักเรียน 1 อยู่ที่ D dog นะคะ 2 อยู่ที่ C cat 3 อยู่ไหนลูกนะ ตามลำดับเหตุการณ์เนื้อเรื่องที่คุณครูแปลให้ฟังไปก่อนหน้านี้นะคะนักเรียน 3 ก็คือ A และสุดท้ายก็คือ B boy นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเรียงได้ว่า 3 4 2 1 นะคะ เป็นลำดับเหตุการณ์เนื้อเรื่องนั่นเอง ยังอยู่ที่หน้าที่ 7 นะคะนักเรียน Read and match the question and answer นะคะอ่านแล้วก็จับคู่คำถามกับคำตอบนะคะ อย่างข้อที่ 1 Who is Jack surprised to see? Jack เห็นใครแล้วรู้สึกเซอร์ไพรส์คะใครคะลูก เขาคำตอบมาก็คือโซเฟีย อันนี้ก็ตัดทิ้งไปเขาตอบ C มาแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 ค่ะ What does Sophia want to enter? อะไรที่โซเฟียต้องการที่จะเข้าอะไรคะ นักเรียนก็ดูสิ Yes, they do. No, it isn't. Because there are dangerous storm. A computer game competition. คำตอบที่ได้คืออะไรคะนักเรียน คำตอบคือได้ก็คือข้อ E นั่นเองก็ตัด E ทิ้งไป ก็จะเหลือตัวเลือกน้อยลงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 3 นะคะ Do Jack and Ruby want to help her? เขาถามว่าแจ็คกับรูบี้เนี่ยต้องการที่จะช่วยโซเฟียหรือเปล่านะคะ ถามดูแบบนี้ก็ต้องตอบว่า Yes, they do ใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็ตอบเป็นข้อ A นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ Is the game finished? เกมนี้จบหรือยังลูก เกมนี้เสร็จสิ้นหรือยัง เขาก็ต้องตอบว่าอะไรคะ No, it isn't นะ ถามเป็น is นะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ B boy นะคะ เหลือสุดท้ายค่ะ Why is Ruby scared นะคะทำไม Ruby ถึงรู้สึกกลัวนะคะ Because there's a dangerous storm นั่นเองนะคะ ข้อนี้นั่นเอง ก็ตอบ D dog นั่นเองนะคะ นักเรียน เรามาดูในหน้าที่ 8 นะคะนักเรียน เป็นเรื่องราวของจดหมายข่าวของโรงเรียนพรายวิวนะคะ โดยผู้เขียนก็คือทอมนั่นเอง แต่ในคำสั่งบอกว่า complete with the past tense of the word in the box หมายความว่าคำที่เขากำหนดให้มานะคะ เป็นรูปของ present ใช่ไหมคะ แต่เหตุการณ์มันเกิดเมื่อ last Sunday night นะคะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันเป็น past นะคะ เราก็จะเอาคำกริยาเหล่านี้นะคะ มาทำให้มันอยู่ในรูป past tense นะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ There was a dangerous storm in Priview last Sunday night นะคะ อันนี้เขาเอา is มาแล้วตัด is ทิ้งไปเหลือคำว่า isn't are rain go help start arrive stay see นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น past ของคำว่า is แปลได้ว่านะคะ มีพายุที่อันตรายนะคะ ที่ Pineview นะคะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ It แล้วก็ blank ไว้ at 9 p.m. 3 ทุ่มนะคะ นักเรียนก็ดูซิว่าเราจะเอาคำกริยาไหนมาว่าน่าจะเกิดตอน 3 ทุ่มนะ มันน่าจะใช้คำว่า start นะคะ It start at 9 p.m. เกิดมันเริ่มตอน 3 ทุ่มนะคะ At first อันดับแรกเลย It was very windy นะคะ มีลมแรงนะคะ And there was a lot of thunder and lightning มีเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะ Then it for a long time เมื่อมีลมพัด ฟ้าร้องฟ้าแลบจะต้องเกิดอะไรคะนักเรียน นักเรียนก็ไปดูนะคะสตาร์ทไปแล้ว มันจะต้องเป็นคำว่า rain นะคะ ก็คือ then it rained for a long time เป็นหลังจากนั้นมีฝนตกเป็นเวลานานนะคะ There มีคำว่า there flood in the Pineview shopping center นะคำว่า there ในข้อที่ 3 ตัวนี้นักเรียนจะใส่ว่าอะไร น้ำท่วมใน shopping center นะคะ ก็คือคำว่า were นะคะ ตัด r ทิ้งไปให้มันมีเหลือตัวน้อยตัวน้อยลงนะ There were flood at the Pineview shopping center and the bus station ที่สถานีรถประจำทางน้ำก็ท่วมด้วยนะ A lot of tree fell down เป็นยังไงต้นไม้หลายต้นล้มลงนะ The police แล้วก็ blank ไว้ people get home police people get home คำกริยาตรงนี้ก็คือคำว่า help อย่าลืมเติม ed นะคะ นักเรียนเพราะว่ามันเป็นรูป past นะคะ ตำรวจได้ช่วยคนเนี่ยกลับบ้าน It was very scary มันน่ากลัวมากเลยนะคะ When the teacher Mr. Jones and Mrs. Green นะคะ and Mr. Jones and Miss Green นะคะ เมื่อคุณครูนะคะ คุณครูโจนแล้วก็คุณครูกรีนเนี่ย แล้วก็ blank ไว้ at our school on Monday morning เมื่อคำตรงนี้นะคะก็คือคำว่า arrive ก็จะแปลได้ว่าเมื่อคุณครูโจนแล้วก็คุณครูกรีนเนี่ยมาถึงโรงเรียนตอนเช้าวันจันทร์ They were surprised นะคะ พวกเขาเป็นไงคะเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ They แล้วก็ blank ไว้ water in our dining hall นะคะ มี they แล้วก็ water in our dining hall เราก็ตัดทิ้งไปก่อนตัด help ตัด arrive นะคะ ก็จะมีแค่ rain ตัด rain ทิ้งไป ก็จะเหลือคำว่าอะไรคำว่า see ก็จะเป็น see saw seen เนาะก็จะเป็น saw นะคะพวกเขานี่ก็เห็นอะไรคะน้ำนะคะท่วม dining hall and there was a big tree in the library หมายความว่ายังไง ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่อยู่ในห้องสมุดนะคะ คือต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มทับห้องสมุดนั่นเองนะคะ The teacher had to leave the school นะคะ คุณครูจะต้องออกจากโรงเรียน because it อะไรลูก it อะไร It แล้วก็ safe ไม่ปลอดภัยแน่ ๆ เลย เราก็ใช้คำว่า wasn't เนาะตัวนี้ก็หายไปก็จะเหลือตัวเลือกน้อยลงนะคะ คุณครูก็ต้องออกจากโรงเรียนเพราะว่ามันไม่เป็นไงคะ ไม่ safe นะ ไม่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ The Pineview pupil นักเรียนของ Pineview นะคะ แล้วก็ blank ไว้ at home last Monday นักเรียนเป็นยังไง ก็ไปโรงเรียนไม่ได้ก็ต้องใช้คำว่าอะไร stay นะคะ ก็คือต้องอยู่ที่บ้านนะคะ but they แล้วก็เหลือตัวเดียวเลยนะคะ เหลือคำว่า go ใช่ไหมคะ ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้แล้วก็จะได้ว่า but they went back to school last Tuesday นะคะ ก็คือจะต้องเป็นยังไงวันจันทร์เนี่ยต้องหยุดพักอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าจะกลับมาโรงเรียนในวันอังคารนะคะ The library is closed until next week ห้องสมุดก็ยังปิดไปจนถึงสัปดาห์หน้านะคะ Was a mess นะคะ ยุ่งยากมากเลยนะคะ อันนี้ในเรื่องของพายุเข้านั่นเองนะคะนักเรียน ในหน้าที่ 8 นะคะ Read and write true or false นะคะ จากเนื้อเรื่องที่เราแปลกันตะกี้นะคะ นักเรียนเราจะมาตอบคำถามนะคะ true or false ก็คือจริงหรือไม่จริงนั่นเองนะคะ ถูกหรือผิดนั่นแหละนะคะ The storm start at 8 p.m. last Sunday night ใช่ไหมเขาตอบมาให้แล้วคือคำว่า false นะคะ มันเริ่มตอน 3 ทุ่มนะคะ There was thunder, lightning and a lot of wind ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่นะคะ มีทั้งพายุ มีทั้งฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะ ก็มีลมนะคะ The Pineview Shopping Center fell down. Pineview Shopping Center fell down ไหมลูก ไม่ได้ fell down เนาะ แต่น้ำท่วมเฉยๆ ก็จะเป็น false นะคะ There was a flood in the bus station.
น้ำท่วมสถานีรถประจำทางใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ The teacher had to stay in the school คุณครูเมื่อเห็นว่า น้ำท่วมนะคะ ต้นไม้ใหญ่ล้มทับห้องสมุด คุณครูก็เลยอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมลูก ไม่ใช่นะคะ คุณครูก็ต้องกลับบ้านเพราะว่าเป็นยังไงคะนักเรียน มันไม่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ The Prime people didn't go to school on Monday นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนในวันจันทร์ใช่ไหมลูก ใช่ จะต้องไปวันไหนคะ วันอังคารเนาะ ตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ อันนี้คือการตอบนะคะ ถูกหรือว่าผิด เวลาเราอ่านนะคะ แล้วจับใจความถ้าเราแปลข้อความตรงนั้นได้นะคะ ในเรื่องการตอบคำถามมันก็ง่ายสำหรับนักเรียนนะคะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนไปทำการบ้านหน้า 10 ถึงหน้า 11 นะคะ นักเรียนนะ ให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ ในช่วงเปิดเทอมนะคะ นักเรียนเราจะต้องกลับมานะคะ เพื่อทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ